วันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีแล้ว เรามาทำบุญร่วมกัน เพื่อจะได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆ ของประเทศไทยนะครับ ผมก็อยากเห็นคนไทยรักสามัคคีกัน ไม่ว่าภาคไหนศาสนาไหน เราเมื่อเราเป็นคนไทย เราต้องรักสามัคคีกัน เพราะวันนี้ลำพังแค่สามัคคีกันเนี่ย ก็ยังแก้ปัญหาชาติยากแล้ว ถ้าไม่มีการสามัคคีกัน แยกแบ่งกลุ่มแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ก็ยิ่งแก้ยากขึ้นหนักกว่านี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เราสะสมปัญหามานาน ก็เมื่อผมกลับมา เมื่อมีพระบรมราชโองการลดโทษให้ผม ผมถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ที่ผมจะต้องสำนึก แล้วก็ทำตามพระบรมราชโองการทุกประการ นั่นก็คือท่านให้ทรงมีรับสั่งในพระบรมราชโองการว่าให้ผมได้ใช้ความรู้ความสามารถมาช่วยเหลือบ้านเมือง ผมก็จะทุ่มเทจนชีวิตหาไม่นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ยังเป็นกำลังใจและ